The sound of love is oceans far away. And I can love and I can shake your faith. The sound that beckons me is from your heart.
อรุณสวัสดิ์ครับอาจารย์
สวัสดีครับซันครับ
เป็นไงบ้างครับถ่ายรูปเมื่อเช้าครับอาจารย์
เออสนุกมากครับซันคือเมื่อเช้านี้ผมถ่ายรูปในห้องพักครับ
ครับผม
แล้วว่าผมมาถ่ายรูปตรงล็อบบี้ตรงนี้เมื่อแสง twilight เย็นเมื่อวานนะครับ
ครับ
ซึ่งสนุกมากเพราะว่าล็อบบี้ที่นี่อลังการมากเลยครับซัน
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมุมมองที่ผมใช้
ครับ
เยอะนะครับสำหรับล็อบบี้ที่นี่ก็คือมุมมองที่มีเส้นนำสายตาครับ
ครับผม
เพราะว่าล็อบบี้ของเขาโครงสร้างของเขาเนี่ยมาเราสามารถที่จะสร้างมุมมองเส้นนำสายตาได้ง่ายเลยครับซัน
อ๋อผมแอบเห็นครับเมื่อวานท้องฟ้าตอนช่วง twilight นี่สวยมากเลยครับอาจารย์ผมว่ารูปน่าจะออกมาสวยมากเลยนะครับ
แล้วนอกจากนี้ในตอนเช้าครับซัน
ครับผม
ผมเลือกแสง twilight เช้าถ่ายที่ห้องพักครับ
ครับ
ซึ่งก็สนุกเหมือนกันครับซันเพราะห้องพักนี่เขาดีไซน์ได้สวยนะครับห้องที่ผมถ่ายจะเป็นห้องสองชั้นครับ
ครับผม
นั้นจะมีมุมถ่ายภาพเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยเราสามารถถ่ายเห็นบรรยากาศในห้องแล้วก็เห็นวิวทะเลข้างนอกได้ด้วยครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่เด่นมากๆที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับนั่นคือสวนน้ำเลยครับอาจารย์
ใช่ครับซันนี่คือจุดเด่นของ Centara Grand Mirage Pattaya เลยครับซัน
ครับผม
คือสวนน้ำที่นี่เนี่ยเล่นได้ทั้งครอบครัวครับเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับมันจะมีส่วนที่เป็นน้ำวนนะครับเราสามารถล่องตามกระแสน้ำไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แล้วก็มีส่วนที่เป็นสไลเดอร์ครับเพื่อความตื่นเต้นครับซันแล้วก็มีบางจุดที่เราสามารถที่จะแช่จากุซซี่ก็ได้ครับ
ครับผม โอ้โห อาจารย์พูดขนาดนี้แล้วนะฮะผมว่าต้องขอตัวไปเดินดูซะหน่อยแล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับอาจารย์
<laughs> ได้ครับซัน
And I can love and I can shake your faith. The sound that beckons me is from your heart. And I can't begin to say, 'cause I don't really know just where I've been. And every desire my heart gives in. Your love, well, it takes a little faith in, and I know I have to wait my own good time. Yes, your love, it takes a little faith in, and I know that we can make it all work out.
I found you lost.
ตอนนี้ก็ถึงเวลาได้ผ่อนคลายแล้วครับซัน
ครับผม
ผมพาซันมาที่สปานะครับของ Centara Grand Mirage Pattaya ครับซึ่งสปาตรงนี้มีชื่อว่าสปาเซนวารีครับซึ่งบรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยครับซัน
ใช่ครับบรรยากาศตรงนี้นะครับเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยครับมีน้ำตกแล้วก็มีสายน้ำเลยครับอาจารย์
ใช่ครับแค่ได้ยินเสียงน้ำไหลนี่ก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วครับซัน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่สปาเซนวารีนะคะ
ครับ
อันนี้นะคะเป็นสปาเมนูของเรานะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชายทั้งสองท่านนะคะ สนใจที่จะทำทรีทเมนต์ตัวไหนของเรานะคะ โดยปกตินะคะ ลูกค้าที่ที่มาทดลองใช้สปาของเรานะคะ อ่าเขาจะลองใช้เกี่ยวกับตัวที่เป็น signature ของเรานะคะ จะเป็น Salt Pot Signature Massage นะคะ ตัวนี้ที่ลูกค้าที่จะนิยมมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
อืม
เก้าสิบ นาทีเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ
ครับ
จะเป็นการใช้ลูกคล้ายๆกับว่าเป็นหม้อเกลืออันเล็กนะคะ
อืม
คล้ายๆกับลูกประคบประคบตามกล้ามเนื้อของของลูกค้านะคะ ที่มีอาการปวดเกร็งตามกล้ามเนื้อค่ะ ตัวนี้จะเป็น signature ของเราได้รับการนิยมมาก
โอเคอันนี้ครับผม
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมคะแล้วของของคุณผู้ชายค่ะตัว
ครับ
อ๋อของผมมันมีนวดศีรษะนะครับ
ค่ะมีค่ะ นวดศีรษะนวดศีรษะจะเหมาะกับลูกค้าที่มีอาการเหมือนกับว่านอนไม่หลับนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เครียดจากการทำงาน
อืม
การทำงานที่ว่าใช้คอมพิวเตอร์นานๆ เวลานั่งอาการปวดเมื่อยตามต้นคอตรงนี้ค่ะค่ะ
อืม อืม
งั้นเดี๋ยวเชิญเลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
Everywhere is all around, it looks just like it's lots of fun again. And here I am, and there are you, it looks just like it's tea for two again. And everybody knows that we're gonna have a good time again. And everybody knows that we're gonna have a good time again. Crazy people staring The wall and then
ครับอาจารย์พัทยาของเราทริปนี้ก็น่าประทับใจอีกเช่นเคยนะครับ
ใช่ครับซันอย่างที่ Centara Grand Mirage Pattaya ตรงนี้ผมประทับใจมากครับซัน
ครับผม
คือพอเข้ามาแล้วเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยครับซันตามคอนเซปต์ที่เขาออกแบบก็คือ The Lost World ครับ
ครับ
แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างของที่นี่ครับซัน
ครับ
ที่นี่มีมุมถ่ายภาพเยอะมาก การออกแบบของเขาทำได้อลังการแทบทุกส่วนเลยครับเราสามารถถ่ายตรงล็อบบี้ถ่ายตรงสวนน้ำหรือว่าถ่ายที่ห้องพักก็ได้ครับซัน
ใช่ครับครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่น่าประทับใจนะครับอาจารย์นั่นก็คือสวนน้ำของเขานะครับเรียกว่าเป็นสวรรค์สำหรับเด็กเลยครับใครที่มาเป็นครอบครัวเนี่ยรับรองว่าเด็กๆต้องชอบเลยครับอาจารย์และอีกอย่างหนึ่งนะครับบาร์บีคิวริมหาดเนี่ยนะฮะเรียกว่าบรรยากาศดีมากครับผมว่าที่นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมนะครับที่ออกแบบออกมาได้ดีนะครับแต่ผมว่ายังมีอีกหลายๆโรงแรมเนี่ยที่มีสไตล์แตกต่างแล้วก็สวยไม่แพ้กันนะครับอาจารย์
ใช่ครับซันต่อไปเราต้องพยายามค้นหารีสอร์ทนะครับเพื่อมาฝากท่านผู้ชมต่อไปครับซัน
ครับผมโอเคผมว่าวันนี้เราเดินทางกันต่อดีกว่าครับ
ครับ
Another sunny day, I met you out in the garden. You were digging plants.
ปตทและ Travel Channel Thailand ร่วมกับรายการชานไม้ ชายเขา ขอเชิญชวนนักถ่ายภาพทุกคนเลยครับซัน
ครับ
ส่งภาพเข้าประกวดในหัวข้อธรรมชาติความงามที่ยั่งยืน ซึ่งของรางวัลนี้น่าสนใจมากเลยครับ จะเป็นที่พักสุดหรูหลายแห่งเลยครับซัน
ใช่แล้วครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดตามรายละเอียดนะครับได้ที่ Facebook ของ Travel Channel Thailand Facebook ของรายการชานไม้ ชายเขาและ Facebook ของปตทครับ
Steamy windows when we met. You got the attic window looking out on the cathedral. And on a Sunday evening, bells ring out in the dusk. Another day in June, we'll pick eleven for football. We're playing for our lives, the referee.